อ๋อม อ๋อม อ๋อม
อมอม อ่ะบิดเอวกับแม่ก่อนบิดบิดเอวกับแม่ ไม่เอา น้องลิลลี่ไปแอบอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะน้องลิลลี่ น้องลิลลี่แอบมุมจ้ะ น้องลิลลี่แอบมุมอะไรอยู่ตรงนั้นมานี่ละมาเนาะ
อย่าป้าป้า ป้าป้าป้า
อ่ะนี่นะ นี่ยังนี่
อย่าป้าป้า
แอบมุมน้องลิลลี่ไปแอบมุมอยู่จ้ะ อ่ะจ้ะ
ป้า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  ป้าป้า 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 ป้าป้า
อ่ะจ้ะเบาๆกันเลยจ้ะ ทำต่อเนื่องแต่ก็มีหอบอยู่นะจ๊ะเนาะ ไปยี่สิบครั้งค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะเบาๆจ้ะไม่มีอุปกรณ์ อ่ะจ้ะ สลับไปมาค่ะยี่สิบครั้งจ้ะ ย่ออีกข้างค่ะ สิบห้าเอ่อยี่สิบข้างจ้ะ สามเซตนะคะสามห้าสามเซตจ้ะ พอได้อ่าเบิร์นไขมันจ้ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะเนาะสามเซตจ้ะ บ้านในกามีแดดจ้ะวันนี้ แดด แดดออกแต่เช้าเลยจ้ะวันนี้ รอไปข้างจ้ะ ไปจ้ะ
แม่จ๋า
ใครเอารถมาจอดหน้าบ้านเรา ดูดิ ดูดิรถสีอะไรนะ
สีฟ้า
รถสีขาวนู่น
อืม กินเนียน ไม่ได้อยู่หมดนี่ ไม่ได้อยู่หมด
นั่งรอจ้ะ โอเคเดี๋ยวนั่งรอ
เอามาให้น้องนาง น้องน้อง ไม่เอาอยู่มุม ไม่เอาอยู่มุม
นู่นไงอยู่บนหลังตู้หรือเปล่า อันนี้ก็ อันนี้เดินได้แต่ไม่ยอมเดินจ้ะจะเดิน เขาเรียกว่าชั้นเข่าจ้ะ เดินชั้นเข่าจ้ะ เดินชั้นเข่าจ้ะ เอาหัวเข่าเดินนะจ้ะ โอเคเดี๋ยวเอาให้เก็บมะม่วงน่องขึ้นด้วยนะ มะม่วงน่องนะ
เอา ไม่ใช่